บทที่ 75 มิลาน มาเซลพึมพำ รู้สึกเหมือนมีใครเอาปลายมีดค่อยๆสะกิดแผลที่เริ่มจะเยียวยาตัวมันเองให้เปิดแง้มจนเลือดไหลซิบๆอีกครั้ง ทันทีที่สองหูของเขาสดับเสียงสะอื้นจากหญิงสาวผู้นั่งห่างจากเขาไปเพียง 2-3 เก้าอี้ คุณขวัญใจ และด็อกเตอร์บรูโน่นั่งขนาบซ้ายขวาลูกสาว ปรำพิธีซึ่งทุกคนได้เชิญให้นั่งชมพิธีถวายพระเกียรติเอลกบีพระองค์ใหม่ตามโบราณราชพิธีอยู่ทางขวามือ ของปรำพิธีที่ประทับ ที่ซึ่งจัดไว้เฉพาะพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายหน้า มีทูลกระหม่อมลง องค์มกุฎราชกุมารทรงเป็นประธาน เจ้าชายอิบราฮิมอัลฮามัดเอลกาบี ทรงรับผิดชอบการถวายพระเกียรติในครั้งนี้ กำหนดการต่างๆซึ่งแยกจากการฉลองเป็นการภายในส่วนพระองค์ เฉพาะเจ้านายฝ่ายหน้าที่จะมีขึ้นในภาคค่ำ ที่พระราชอุทยานสวนมะลิแก้วนั่นเอง เสียงวงดุริยางค์ของกองทหารหน่วยรบพิเศษทะเลทราย Desert Corps เพิ่งจะบรรเลงเพลงประจำกองเกียรติยศเอลกบีจบลงไปหมาดๆสายลมจากภูเขาหินสูงตระหง่านเบื้องหลังป้อมปราการและพระที่นั่งหมู่ของพระอุทยานสวนมะลิแก้ว ดูเหมือนจะช่วยคลี่ผืนธงที่ถูกเชิญขึ้นสู่ยอดเสากลางลานกว้างภายในป้อม และธงบนยอดหอคอยสูงให้โบกสะบัดอย่างงดงามท่ามกลางสายแดดยามเช้า แขกรับเชิญซึ่งบิดาของหญิงสาวกระซิบบอกล่วงหน้าแล้วว่า หน่วย SOF และเจ้าหน้าที่อันสคอมของสหประชาชาติที่ร่วมงานกวาดล้างฝ่ายก่อการร้ายยังไงลูก นอกนั้นก็เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ทุกฝ่ายที่มาจากเมืองหลวง พ่อได้ข่าวว่าเจ้าชายคือเอลกาเบียพระองค์ใหม่นี่ ทรงรักตำรวจและทหารหน่วยรบพิเศษทะเลทรายมากเห็นว่าทรงเพิ่มรายการยิงสลุดให้เกียรติกับผู้ที่เสียชีวิตในการกวาดล้างครั้งนี้ ทั้งที่แดนมรณะและที่อื่นๆทั่วไปทั้งประเทศ นายแพทย์หนุ่มเม้มปาก ในตาแข็งกร้าว คุณขัด อึดอัด จนบอกไม่ถูก เมื่อบอกตัวเองว่า ขณะนี้เขากำลังโกรธหญิงสาวอย่างช่วยไม่ได้ ดูเถอะ จนอย่างนี้แล้ว ไอ้หมอนั่นที่ใครๆ ก็ไม่เคยรู้ว่ามันเป็นใครกันแน่ ถูกฝังจมทรายไปแล้ว หล่อนก็ยังคงหลงเหลือเยื่อใยที่เขาอยากจะเรียกว่าเป็นความเหลวไหลสิ้นดีกับไอ้เปรตฮาซูซี่อยู่นั่นแล้ว มิจ๋า คุณขวัญใจ วาดวงแขนโอบบ่าแบบบางของลูกมากอดไว้หลวมๆ อย่าว่าแต่มิลานเลย เธอเองก็อดสะท้อนใจไม่ได้กับเสียงปืนแต่ละนัดที่ก้องขึ้นติดต่อกันไปเพื่อให้เกียรติผู้เสียชีวิตในการสู้รบที่แดนมรณะ พิธีตรวจแถวกองเกียรติยศจะเริ่มแล้วนะลูก มิลานผงกศีรษะเนิบๆ ค่อยๆกล้ำกลืนความรันทดที่เพียบล้นอยู่ในอก ให้มันค่อยๆกลับลงไปแนบนิ่งในหัวใจ เสียงปืนก็ดี ภาพนายตำรวจและทหารหน่วยรบพิเศษที่กระจายกันตั้งแถวอย่างเป็นระเบียบงดงามเต็มลานกว้าง เครื่องแบบทหารของกองเกียรติยศเอลกบีงามเหลือเกินนะลูก แบบนี้เองนักรบทะเลทรายบนหลังม้าอาระเบียน เมื่อโลกยังไม่รู้ว่าใต้พื้นทรายลงไปแถวนี้มีขุมทรัพย์ น้ำมันที่มีค่ามหาศาล เสียงด็อกเตอร์บรูโน่บิดาของหล่อนชี้ชวน มิโน่นไง เอลกบีพระองค์ใหม่ เสียดาย พระพักตร์ถูกปิดกว่าตั้งครึ่ง สง่าเหลือเกิน หม่อมลิบบี้คงจะปลื้มแทบแย่ คุณขวัญใจกระซิบพอได้ยิน ซาลิม หญิงสาวได้แต่นึกถึง ขณะเพ่งในตาที่พร่าพราวด้วยน้ำตา ซึ่งแม้จะพยายามซับให้แห้ง หากความสะทกสะเทือนในใจที่ซ่อนเร้นยังคงรบกวนอยู่นั่นเอง ท่ามกลางแสงแดดสีทอง สีธงทิวประจำกองทหารและตำรวจ อีกทหารกองเกียรติยศเอลกบี แห่งฮาราช ในเครื่องแบบนักรบโบราณถิ่นทะเลทราย มีสายแซมบราวหนังไขว้อก พร้อมด้วยอาวุธเพียบ อีกครั้งที่หญิงสาวมีโอกาสเพ่งมองร่างสูงเพรียวในเครื่องแต่งกายประจำถิ่น ที่ครบครันสีขาวสะอาด ขลิบทองงดงาม ไม่ว่าเสื้อคลุมแขนยาวตัวนอก หรือโตเบสีขาวชั้นใน ดวงหน้าที่ปกปิดกว่าครึ่ง และแว่นตากันแดดสีดำ รวมทั้งผ้าโพกศีรษะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส สีดำ ถักสลับกับเส้นไหมสีทอง ชาคลีของหม่อมลิบบี้ เอลกบี แห่งฮาลาช พระองค์ล่าสุด หญิงสาวเลื่อนในตาที่ยังคลอขังด้วยน้ำใสๆขึ้นมอง ผืนธงประจำพระองค์ผืนใหม่เอี่ยม ที่โบกสะบัดอยู่บนยอดเสา มีลวดลายสัญลักษณ์เดียวกับลายปักบนหมอนอิง อีกเครื่องใช้ทุกชิ้น ไม่ว่าเครื่องแก้ว เครื่องกระเบื้อง เครื่องเงิน ชาเจอร์ ทุกใบที่รองจาน ผ้าเช็ดมือ ผ้าปูโต๊ะ กระทั่งของใช้ในห้องนอน มิลานยิ้มออกมาได้ทั้งน้ำตา น้ำพระทัยและเมตตาจิตของเอลกบี คงจะสืบทอดมาจากหม่อมบารดาของพระองค์เป็นแน่แท้ Desert Peace สีอรุณฉายในทะเลทราย ที่แต่งแต้มทุกกลีบดอกกุหลาบ ซึ่งมีประวัติอันประทับใจยิ่งนัก ใช่แต่เท่านั้น เสียงปืนที่ยิงสลุดเป็นเกียรติ พร้อมด้วยเสียงแตรนอนสำหรับทหารตำรวจ อีกประชาชนผู้เสียชีวิตในการต่อสู้กับทรราชฝ่ายก่อการร้าย ที่ทรงมีพระบัญชาให้จัดไว้ในรายการเดียวกับการเฉลิมฉลองพระเกียรติ ก็บ่งบอกถึงน้ำพระทัย อีกความชาญฉลาด รู้เท่าทันกลไกทางจิตของเพื่อนมนุษย์ผู้ร่วมชะตากรรมและหน้าที่เดียวกันกับพระองค์อีกเช่นกัน สมจริงดังที่บิดาหล่อนเปรียบเปรย พ่อไม่แปลกใจอีกแล้ว ว่าทำไมเจ้าชายพระองค์นี้จึงเป็นที่รักและชื่นชมของหน่วยรบพิเศษอย่างแท้จริง ความรู้สึกแบบนี้ก็ต้องเกิดขึ้นและคงอยู่ แล้วประพฤติอย่างสม่ำเสมอ ถึงจะมีผลสะท้อนตอบรับอย่างที่เห็นอยู่ในเวลานี้ งามเหลือเกิน เสียงคุณขวัญใจอุทานเบาๆ ม้าอาระเบียนที่ทรงขี่แล้วก็ตรวจแถวทหารม้ากองเกียรติยศ เอลคาบีตัวนั้นนั่นน่ะ งามจริงๆ มิจ๋า ผู้เป็นแม่กุมมือขาวบางของลูกสาวไว้มั่น ตาสบตา ใจเธอยังเป็นกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของผู้เป็นลูก ซึ่งยังคงต้องอาศัยวันเวลาอีกไม่ใช่น้อยเลย ที่จะช่วยเยียวยาให้เป็นปกติ หม่อมลิบบี้บอกแม่ก่อนพิธีนี้ว่า เอลกบีพระองค์ใหม่ทรงมีพระประสงค์จะให้มิพักในห้องบรรทมรอง ห้องที่ใช้เป็นที่ประทับของเจ้าหญิง ที่จะเตรียมพระองค์เป็นเจ้าสาวยังไงลูก เห็นจะทรงเกรงใจมินะลูก ผู้เป็นพ่อหันไปมองหน้าภรรยา พลางพยักพเยิดให้กับผู้อ่อนวัยกว่า ห้องนั้นแม่กับคณะเพิ่งจะลงมือปรับปรุงใหม่หมด เจ้าชายทรงมีพระบัญชาให้เปลี่ยนชื่อห้องบรรทมใหญ่ที่เป็นห้องหอจากห้องมะลิแก้วเป็น Desert Peace ห้องที่มิจะย้ายมานอนคืนนี้จึงรับชื่อมะลิแก้วแทนห้องหอ เอ๊ะ จะให้มิลานพักที่ห้องบรรทมรองได้ยังไงกัน มาเซลหันขวับมาจากภาพข้างหน้าณลานกว้าง ด้วยการตรวจแถวทหารม้ากองเกียรติยศสิ้นสุดลงพอดี และการรำดาบโบราณอาด้ากำลังจะเริ่ม นายแพทย์หนุ่มกระซิบอย่างระมัดระวัง ดูเหมือนว่าใจเขาจะจ่ออยู่ที่หญิงสาวอย่างไม่มีทางเปลี่ยนแปลไปไหน ซุ้มเสียงของชายหนุ่มบ่งบอกชัดเมื่อถามต่อไปอีกด้วยวาจาท่าทีหึงจัดขึ้นมาทันทีทันควัน หน้าตายิ่งแล้วใหญ่บึ้งหนักขึ้นไปอีก เกิดมาเป็นคนสวยที่น่ารัก ก็ถูกกวนประสาทไม่เว้นแต่ละวัน โดยเฉพาะพวกที่เห็นผู้หญิงเป็นสมบัติส่วนตัวสะสมไว้อวดกัน ว่าใครจะมีอะไรแปลกๆมากน้อยกว่ากัน มิ คุณยังไม่ได้ออกไปทำงานกับคณะหมู่บ้านฉุกเฉินไม่รู้หรอกว่าฮาเร็มที่นี่ก็เหมือนสวนสัตว์ดีๆนี่เอง ผู้หญิงเป็นสัตว์เลี้ยง อย่าหลงไหลได้ปลื้มเชียวนะ ระบบผัวเดียวเมียเดียวถึงจะยั่งยืนถาวร มาเซลระบายลมหายใจยาวเหยียด สีหน้าเคร่งเครียด จนดูเหมือนว่าเขาจะเคียดแค้นใครต่อใครรอบข้างไปด้วย ดูหม่อมลิบบี้ก็แล้วกัน นายแพทย์หนุ่มกระซิบแผ่วลงไปอีก น้ำเสียงที่เปล่งออกมาพยายามให้ราบเรียบ แต่ก็พบว่ายากเหลือเกิน ด็อกเตอร์บรูโน่ผู้นั่งติดกับเขาจึงจับสำเนียงได้ว่ามันค่อนข้างจะสั่น บอกตรงๆนะ บอกตรงๆนะครับ ผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น แม้แต่เอลกบีพระองค์ใหม่ ผมว่าท่านก็จะมาอีรอบเดียวกันกับพระญาติพระวงศ์นั่นแหละ อยากจะได้ของแปลกๆต่างถิ่นไปเก็บไว้เป็นที่ระลึก มาเซล บุรุษผู้มีอาวุโสกว่ากระแอมเบาๆ นั่นแหละ นายแพทย์หนุ่มจึงเม้มปากนิ่ง พยายามซ่อนความอึดอัดขุ่นเคืองที่เริ่มจะขยายกว้างยิ่งขึ้น สายตาเพ่งมองไปยังลานกว้างอีกครั้ง เมื่อเสียงกลองพื้นเมืองเริ่มรัวให้จังหวะ ทหารกองเกียรติยศประจำพระองค์เอลกบีแห่งฮาลาชในเครื่องแบบพื้นเมืองไม่ต่ำกว่า50คนพร้อมดาบยาวคู่มือเริ่มกระจายวงล้อมเต็มลานกว้าง เสียงประชาชนชาวถิ่นจากหมู่บ้านใกล้เคียงในบริเวณโอเอซิสแห่งอัลซาลาฮาลาชและทะเลทรายทางด้านตะวันตกของประเทศต่างพร้อมใจกันส่งเสียงรัวลิ้นกับเพดานปากเพื่ออวยชัยให้พรขับไล่สิ่งชั่วร้ายอันได้แก่ภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายที่สิงอยู่ตามภูเขาหินคูหาถ้ำและสันทรายอันเป็นวัฒนธรรมขนบประเพณีถิ่น คุณมิลานคะ หัวหน้าโครงการบ้านพักฉุกเฉินและผู้แทนจากองค์กรนานาชาตินั่งต่อๆกันมา มาเรียกระซิบบอกหญิงสาวพอได้ยิน ดิฉันได้ยินเขาพูดกันว่าเจ้าชายอิบราฮิมเอลกบีพระองค์ก่อน เจ้าชายชาครี เปลี่ยนรายการฉลองวันที่2ของอิดอัลฟิตละเสียแล้วล่ะค่ะนี่ใครๆก็ตื่นเต้นกันใหญ่ เรื่องอะไรหรือคะ ผู้ถามไถ่คือมารดาของหญิงสาว ผู้ทึ่งนั่งตัวตรงสองมือประสานกันอยู่บนตัก ในตาทั้งคู่ของหล่อนทอดไปข้างหน้าไกลแสนไกล ดูเลื่อนลอยยิ่งขึ้นทุกที เสียงลัวลิ้นกับเพดานปากจางหายไปกับสายลมและเสียงกลอง มิลานปล่อยให้ความคิดคำนึงดิ่งลึกลงสู่ภวังค์ ท่ามกลางม่านตาอันพร่าพรายด้วยแสงแดดขาวพร่าง ความขาวของเครื่องแต่งกายพื้นเมืองขลิบทองอลามดูจะเด่นกว่าเพื่อน ฉลองพระองค์ของเจ้าชายอิบราฮิม ซึ่งเป็นชุดประจำถิ่นสีดำขลิบทองอารามเรือง จึงถูกความขาวข่มเสียสิ้น ความขาวจากฉลองพระองค์ของเอลกบีพระองค์ใหม่และพานดอกไม้ประดับบนโต๊ะขาเตี้ย หน้าที่ประทับบนประรำพิธี กุหลาบเดเซิร์ตพีซบานสะพรั่งอยู่ที่นั่นแต่ละกลีบดอกที่เหมือนจะรวบรวมรังสีแห่งทิวาวานยามเมื่ออรุณฉายณปลายฟ้า เรื่องของประเพณีโบราณราชสำนักนะคะ เสียงมาเรียผ่านหูมิลานไปเรื่อยๆ เจ้านายฝ่ายหน้าที่ทรงกรมจะได้รับพระราชทานพระยศเป็นเอลกบีจะทรงเลือกพระชายาสะใภ้หลวงองค์แรกจากราชสกุลเอลกบีพระองค์ถัดไป เหตุผลก็คือเพื่อให้มีผู้สืบสายสกุลที่จงรักภักดีต่อประเทศชาติ ราชบัลลังก์อย่างแน่นแฟ้น ครั้งนี้สะใภ้หลวงของเจ้าชายชาครี ก็คือเจ้าหญิงจากฮาลาช ราชสกุลฮามัด สายของเจ้าชายอิบราฮิมยังไงคะ น่าสนใจจริงๆค่ะ เสียงคุณขวัญใจให้ความสนใจอย่างไม่ปิดบัง อยากรู้จังว่าพวกเราจะมีโอกาสได้เห็นการเลือกของเอลกบีพระองค์ใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ชาคลี หม่อมอลิซาเบธค่อยๆลดกายลงบนเก้าอี้ข้างๆเตียงใหญ่ ในตาสีน้ำเงินทั้งคู่วาววาม มีน้ำใสๆระเรื่ออยู่ที่นั่น เมื่อทอดสายตามองพระพักตร์ที่ยังมีร่องรอยแดดกล้าโลมเล้าจากสมรภูมิที่แดนมรณะชัดเจน ลูกชายของเธอทรงตื่นบรรทมแล้ว ตามที่มหาดเล็กหน้าห้องบรรทมรายงานให้ทราบ พระวรกายสูงเพรียวในชุดฉลองพระองค์ลำลองแบบตะวันตก บอกให้เธอทราบว่ายังไม่เสด็จออกจากที่ประทับในพระตำหนัก พระราชอุทยาน พระที่นั่งสวนมะลิแก้ว เสด็จจากห้องทรงพระอักษรเข้ามาหาเธอด้วยประกายพระเนตรเคร่งขรึม หม่อมแม่สุดที่รักของลูก ทรงรำพึงด้วยสุรเสียงอุบอิบ ขณะน้อมพระนาสิกลงประทานจุมพิตบนหลังมือหม่อมบารดาอย่างอ่อนโยน อินเซลา นี่ลูกจะรบกวนแม่มากไปหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะจ๊ะ แม่จ๋า ทรงลดองค์ลงบนฟูก สายพระเนตรแลตามหน่วยตาทั้งคู่ของหม่อมมารดา ก่อนจะตรัสเสียเอง ไม่ต้องรอให้ทรงทุกลูกถูกทูลถาม ก็โถ สายตาหม่อมแม่ของท่านมีเครื่องหมายคำถามเรียงรายอยู่ แม่กำลังจะถามอะไรบ้างละจ๊ะ ข้อไหนที่จะกาจะกันที่สุด เห็นจะไม่พ้น ทรงแย้มพระสวนนิดหนึ่ง จ้ะ ลูกสั่งเป็นเด็ดขาด ไม่ให้ใครแตะต้องเตียงนอน แพรเพราะ หมอน ผ้าห่ม พระหัตถ์แตะลงบนแพรสีนวลละไม หม่อมมารดาได้แต่ทอดสายตาตาม ก่อนทูลถามอย่างอ่อนใจแทน คืนนี้ ทูลหม่อมลุง อิบราฮิม และเจ้าหญิงจากราชสกุลอัลฮามัด เจ้าหญิงแห่งฮาลาช หลายพระองค์ด้วยกัน เห็นจะทรงรอ รอให้ลูกประทานฉลองพระองค์ชุดแสงจันทร์ แล้วเขาจัดขึ้นมาถวายลูกหรืออย่างละเพคะ หม่อมหมายถึงชุดผ้าไหมปักมุก ซึ่งจะประทานให้แก่เจ้าหญิงองค์ใดองค์หนึ่งแห่งราชสกุลของเอลกบีพระองค์กร เพื่อประกาศการตัดสินพระทัยขั้นเด็ดขาดในเวลาอันใกล้ ท่านผู้หญิงจัดมาให้ลูกแล้วจ้ะ กล่องกระดาษแข็งสีขาวสะอาดขนาดใหญ่ ซึ่งวางอยู่ปลายพระแท่นบรรทม ถูกหยิบมาให้ใกล้มือหม่อมมารดาอีกครั้ง เสียงรับสั่งจริงจังยิ่งนัก แม่คงจะเข้าใจ พระเนตรคมปราบที่มักจะแฝงเร้นด้วยความคมแรง แรงกล้าด้วยพลัง แม้บางครั้งจะเคยอ่อนล้า บางขณะก็ระโหยท้อแท้ บัดนี้มีประกายบางอย่าง ฉ่ำขึ้นมาทันทีทันใด เมื่อทรงเอื้อนพระโอษฐ์สืบไป นี่แหละแม่จ๋า ลูกจึงกราบทูลหม่อมลุงอิบราฮิมไปว่า ลูกยังไม่พร้อม จะให้เจ้าน้องเจ้าพี่พระองค์ไหนๆที่ฮาลาชหรือเอลอิสซาลา ต้อง ทรงเหนื่อยยากเสียเวลาจัดพิธีเลือกคู่ เลือกดูว่าใครจะเหมาะกับฉลองพระองค์ชุดแสงจันทร์ ชุดที่จะเป็นสัญลักษณ์ของงาน ลูก มีใครคนหนึ่งซึ่งไม่อยู่ในข่ายที่ใครต่อใครหมายตาเลย นี่กำลังจะขอให้ป้าเนลาช่วยจัดการส่งกล่องเสื้อชุดนี้ไปให้สุดที่รักคนเดียวในดวงใจของลูก ชาคลี หม่อมมารดาถึงกับหลับตานิ่ง พนมมือแล้วจึงลืมตาอีกครั้ง คราวนี้หม่อมอลิซาเบธทูลเสียงสั่นนิดๆ ประทานชุดแสงจันทร์หรือเพคะ โธ่ นี่ชาคลี รับสั่งล้อเล่นกับแม่หรือเปล่า เธอไม่ได้ทูลลูกชายไปเล่นๆเลย แม้ใจทั้งดวงจะเข้าใจ หากยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องกริ่งเกรง ชาคลีของแม่ ทรงดำรงพระยศเป็นเอลกบีอย่างถูกต้องตามกฎมนเทียนบานของราชสำนัก ได้รับการรับรองจากคณะรัฐบาล ท่านนายก เพิ่งจะโทรศัพท์มาปรึกษาหารือ เรื่องอะไรหรือจ๊ะ ผิวพระพักตร์เข้มขึ้นนิดหนึ่ง หม่อมมารดาได้ยินเสียงรับสั่งอุบอิบอย่างขัดเคืองพระทัยหน่อยๆ ลูกบอกทุกคนแล้วว่า ชีวิตร่างกายของลูก อุทิศให้แล้วกับชาติบ้านเมือง หน้าที่ต่อแผ่นดินและราชบัลลังก์ แต่หัวใจเป็นของลูก ของสุดที่รักดังดวงใจ ใครหน้าไหนก็มาบงการไม่ได้ พระสุรเสียงกังวานขึ้นกว่าเมื่อครู่ แววพระเนตรที่เหมือนจะฉ่ำด้วยความในแห่งพระทัยซึ่งต้องซ่อนเร้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม กล่องกระดาษสีขาวมีริบบิ้นแพรมันระยับผูกเป็นโบใหญ่ แซมด้วยกุหลาบสีอรุณฉายดอกโตถูกเลื่อนมาใกล้มือหม่อมแม่ เสียงรับสั่งอ่อนโยนหากก็แฝงแววเด็ดขาดในที ท่านนายก เห็นจะเป็นลูกไล่ของทูลหม่อมลุงอิบราฮิมอีกต่อหนึ่ง เรื่องที่ปรึกษาคงไม่พ้นการแต่งงานการเข้าเฝ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ขอพระราชทานตราสะใภ้หลวงเอลกบีคนใหม่ อย่างนี้ดีกว่านะจ๊ะแม่ รอยแย้มพระสวนยังเคร่งขรึมดุจเดิม ทรงยกพระหัตถ์ขึ้นวางบนเข่าของหม่อมมารดาก่อนตรัสต่อ คืนนี้งานฉลองวันที่2ทูลหม่อมลุง ส่งให้ท่าน ราชเลขาธิการสำนักพระราชวัง ช่วยจัดโต๊ะเสวยที่นี่พิธีเต้นรำของเจ้าหญิงแห่งฮาลาชและอัลซาลาจะต้องมีตามราชประเพณีก็มีไป ลูกขอให้ท่านราชเลขาจัดที่นั่งครอบครัวของคุณขวัญใจแล้ว ชาคลี จะไม่ล่อแหลมเกินไปหรือเพคะ มิลานจะสงสัยถึงแม้ว่าจะทรงมีผ้าพันพระพักตร์ ไม่หรอกจ้ะ คราวนี้รอยแย้มพระสวนกระจ่างขึ้นทันใด มิลานกับครอบครัวอยู่สุดปลายตัวอยู่ทีเดียว แม่ได้โปรด พระสุรเสียงทอดอ่อนโยนที่ขอร้องอย่างสุภาพนุ่มนวลยิ่งนัก ชุดแสงจันทร์ในกล่องนี้ แม่ช่วยจัดให้สุดที่รักของลูกสวมในวันมะรืนนี้ ก่อนเฮลิคอปเตอร์จะมารับไปที่รับเอาอาซารี ชาคลี ในตาสีน้ำเงินจับจ้องเขม็งอยู่ที่พระพักตร์ของลูกชาย ตายละ นี่ชาคลี ทรงมีพระดำริจะพามิลานกลับไปที่นั่นทำไมเพคะ มันไม่ง่ายเลยคุณหมอมาเซล ยังรับผิดชอบดูแลอาการป่วยไข้ และเรื่องจิตใจของมิลานอยู่ คุณหมอคงไม่ให้เธอไปง่ายๆเด็ดขาด ยิ่งรู้ว่าจะต้องกลับไปที่นั่น ที่เกิดเหตุแห่งความทุกข์ ลูก ยังบอกอะไรแม่ไม่ได้หรอกนะจ๊ะ รับสั่งนั้นเฉียบขาดอีกครั้ง บอกได้สั้นๆว่า จะให้ไปเป็นเกียรติหน่วยรบพิเศษ โธ่ แล้วเรื่องที่นี่คืนนี้ล่ะเพคะ โอ้ยแม่ละกุ้มซะจริง จะกราบทูลหม่อมลุงอิบราฮิมว่ายังไง ไหนจะเรื่องเจ้าหญิงแห่งฮาราต ของเอลกบีพระองค์ใหม่ เรื่องของขวัญที่จะต้องประทานชุดแสงจันทร์ ของขวัญของคู่สมรสในอนาคตคืนนี้ ใครๆจะต้องขอชม ไม่มีของขวัญ ไม่มีการประทานชุดแสงจันทร์ให้เจ้าหญิงแห่งฮาราชพระองค์ใดในคืนนี้ แม่ ได้โปรด อย่าลืม สวมชุดสีดำที่เป็นเสื้อคลุมให้มิลานด้วยนะจ๊ะ อย่าให้ใครรู้ได้เห็นได้ว่ามิลานอยู่ในชุดอะไร แล้วถ้าคุณขวัญใจถาม ข้อสำคัญยอดดวงใจของลูกนั่นแหละ ก็คงจะต้องการคำตอบ ชาครีทรงลืมกระมังเพคะ ว่าชุดงามวิจิตรเกินกว่าจะสวมออกไปที่สมรภูมินรกแบบนั้น ลูกจะเป็นคนอธิบายให้สุดที่รักในดวงใจได้รู้เอง นะจ๊ะ จบบทที่ 75 เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ